ดิฉันดร.พิชยาชวากรนะคะจากสาขาวิทยาการจัดการค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของประเภทของการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะในประเภทแรกเนาะก็จะใช้การจำแนกนะคะโดยใช้เกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ ก็จะสามารถจำแนกได้เป็น2ประเภทด้วยกันนะคะคือการวิจัย ทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะคะและก็การวิจัยทางสังคมศาสตร์ ยกตัวอย่างนะคะการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเช่นอะไรนะคะสาขาวิชาฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะการวิจัยพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินั่นเองนะคะส่วนการวิจัยทางสังคมศาสตร์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ของเราก็ถือเป็นหนึ่งในการวิจัยทางสังคมศาสตร์ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยกตัวอย่างเช่นการวิจัยทาง พฤติกรรมศาสตร์มนุษยวิทยารัฐศาสตร์และสังคมศาสตร์เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวิจัยปรากฏการณ์ทางสังคมนะคะที่จัดอยู่ในประเภทของการวิจัยทางสังคมศาสตร์ด้วยเนาะ ทีนี้นะคะมาดู การจำแนกโดยใช้เกณฑ์ตามวัตถุประสงค์นะคะ ส่วนที่2เนี่ยเราก็สามารถจำแนกได้เป็น2ประเภทด้วยกันนะคะคือการวิจัยพื้นฐานและการวิจัยประยุกต์ส่วนแรกอาจารย์จะพูดถึงการวิจัยพื้นฐานก่อนนะคะการวิจัยพื้นฐานนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะจำแนกอีกเป็นแยกย่อยลงไปนะคะเช่นจำแนกตามประเภทการวิจัยนะคะได้แก่การวิจัยเชิงทดลองแท้ การวิจัยเชิงกึ่งทดลองนะคะและการวิจัยเชิงไม่ทดลอง นักศึกษาลองทายกันซิว่าการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยจัดอยู่ในประเภทไหนนะคะอาจารย์เฉลยให้เนาะการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยจัดอยู่ในประเภทของการวิจัยเชิงไม่ทดลองนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเป็นการวิจัยจำแนกตามวัตถุประสงค์ในการศึกษานะคะก็ได้แก่การวิจัยบุกเบิกนะคะการวิจัยพรรณนาและการวิจัยเชิงอธิบายนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการจำแนกตามสถานที่การดำเนินการวิจัยนะคะเช่น ในห้องทดลองหรือวิจัยภาคสนาม การวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ส่วนมากนะคะก็จะเป็นการวิจัยจากเอกสารหรือไม่ก็เป็นการวิจัยภาคสนามนั่นเองนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่สายวิทยาศาสตร์นะคะเราเป็นสายสังคมเราจึงเน้นการศึกษาวิจัยจากภาคสนามมากกว่านะคะต่อมานะคะ เป็นการจำแนกลักษณะการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เชิงคุณภาพและเชิงปริมาณถ้านักศึกษาได้เรียนรู้ต่อไปเนาะสองคำนี้ก็จะเป็นคำที่ได้เห็นบ่อยมากๆนะคะในการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์คือการวิจัยเชิงคุณภาพหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า qualitative research นะคะแล้วก็การวิจัยเชิงปริมาณ quantitative research นั่นเองนะคะซึ่งถือเป็นการจำแนกตามลักษณะการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ต่อมานะคะยังคงอยู่ในการจำแนกประเภทนะคะโดยใช้เกณฑ์ตามวัตถุประสงค์นะคะ เราก็จะมาดูการวิจัยเชิงประยุกต์กันบ้าง ในสไลด์ที่แล้วเนาะอาจารย์อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการวิจัยพื้นฐานไปแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่การวิจัยประยุกต์ ในการแบ่งประเภทของการวิจัยประยุกต์เนี่ยก็จะแบ่งเป็นนะคะการวิจัยและพัฒนานะคะหรือว่า research and development นะคะ การวิจัยเชิงสำรวจ การวิจัยเชิงนโยบายนะคะการวิจัยประเมิน การวิจัยผ่านเครือข่ายสารสนเทศ และการวิจัยในสถานที่ทำงานนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ก็ขออนุญาตยกตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของการวิจัยและพัฒนาตรงนี้เนี่ย ที่อาจจะคุ้นหูคุ้นตากันดีนะคะ ก็เช่นการวิจัยและวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้ products หรือว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมีการพัฒนาต่อเนื่องเป็นต้นนะคะ ส่วนการวิจัยเชิงประเมินแน่นอนว่าในสายของรัฐประศาสนศาสตร์ของเราเนี่ย การวิจัยเชิงประเมินก็เช่น ประเมินผลความสำเร็จหรือความล้มเหลวของการจัดการนโยบายสาธารณะเป็นต้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าการวิจัยเชิงประยุกต์เนี่ย ผลวิจัยของมันเนี่ยจะนำมาเพื่อประกอบ การทำงานนะคะ เพื่อให้ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ จะไม่ใช่การวิจัยเชิงพื้นฐาน ซึ่งเป็นการสร้างหรือพัฒนาทฤษฎีเนาะการวิจัยเชิงประยุกต์จะเน้นนะคะนำผลของมันมาใช้ประโยชน์ในการทำงานมากกว่านะคะ ต่อมานะคะเรามาถึงการจำแนกประเภทของการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์อีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือจำแนกตามวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลนั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วน คือการวิจัยเอกสารและการวิจัยจากสนามนะคะ ตรงนี้เนี่ยการวิจัยเอกสารเช่นอะไรนะคะ การศึกษาจากบันทึก หนังสือหรือตำราหรือข้อมูลที่ได้ศึกษามีคนทำไว้แล้วนะคะ ส่วนการวิจัยภาคสนามเนี่ยก็จะเป็นการเก็บข้อมูลในระดับของปฐมภูมินะคะ เช่น การแจกแบบสอบถาม การสังเกตนะคะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ผู้วิจัยต้องลงไปเก็บข้อมูลใหม่ด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าองค์ประกอบหลักที่เป็นพื้นฐานของการวิจัยนะคะ ทางรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ย ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง องค์ประกอบแรกเลยนะคะก็คือทฤษฎีนะคะ ทฤษฎีแน่นอนว่าเราจะทำวิจัยเนี่ยเราไม่มีทฤษฎีเป็นตัวตั้งต้นเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างทฤษฎีทางรัฐประศาสนศาสตร์ก็เช่นนะคะ ทฤษฎีการจัดการภาครัฐแนวใหม่เป็นต้นนะคะ อันนี้เนาะก็จะเป็นทฤษฎีที่เราต้องใช้นะคะในการตั้งต้นนะคะในการดำเนินการวิจัยของเรานะคะ อันที่2นะคะก็จะเป็นระเบียบวิธีวิจัยไม่ว่าเราจะเลือก ดำเนินวิธีวิจัยทางปริมาณหรือว่าทางคุณภาพนะคะ แต่ละวิธีการเก็บข้อมูลเนี่ยเขาเรียกว่าระเบียบวิจัยนะคะต้องเป็นขั้นตอนเป็น ระบบนะคะอันนี้จึงถือได้ว่าเป็นการวิจัยที่เป็นมาตรฐานนะคะก็คือระเบียบวิธีวิจัยนั่นเองนะคะส่วนที่3คือสถิติศาสตร์นะคะ ในส่วนของสถิติศาสตร์เนี่ยเราก็จะใช้ประกอบการวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเองนะคะเพื่อให้ได้มาซึ่ง ผลการวิจัยนะคะดังนั้นนะคะโดยสรุปนักศึกษาต้องจำไว้นะคะว่าองค์ประกอบหลักของการวิจัยคือทฤษฎีนะคะซึ่งต้องมีการวิเคราะห์อย่างเป็นระบบระเบียบหรือที่เราเรียกว่าระเบียบวิธีวิจัยนั่นเองนะคะและแน่นอนว่า สถิติศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราช่วยประเมินผลการวิจัยได้อย่างแม่นยำและก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยสรุปนะคะประเภทของการวิจัยทางรัฐประศาสนศาสตร์ จากสไลด์ที่อาจารย์ได้อธิบายไปแล้วนะคะนักศึกษาก็จะเห็นว่ามันสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภทเลยนะคะไม่ว่าจะแบ่ง ตามหลักของการวิจัยพื้นฐานนะคะหรือการวิจัยประยุกต์แต่ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยประเภทอะไรนะคะก็จะต้องมีระเบียบวิธีวิจัยที่ทำอย่างเป็นขั้นตอนนะคะตรงนี้ก็จะทำให้ผลของการวิจัยนั้นถูกต้องชัดเจนแล้วก็น่าเชื่อถือค่ะ